ร่วมกันอย่างสันติสุขด้วยความเข้าใจรู้รักสามัคคีของประชาชนทุกกลุ่มวัยสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเปิดพิจารณาการขอแสดงความเคารพขอบคุณมาตั้งแต่นี้อันนี้ให้
สนามฟุตซอลเรื่องไฟวงจรปิดนั้นมันกลับมาใหม่
ผมขอถามถึงเรื่องนี้ครับการควบโรงเรียนสนามบินเราเสียครับยังไง
ก็คือเด็ก
คน อย่างน้อยสุดคือถ้าไปกันครับ แต่ว่าท่านโบราณสถิตเป็นมหาภัยที่สุดมิตรเนี่ยครับ
ไม่เจอนานบ่นอยู่เมื่อกี้นี่
ว่าจะเจอกันไหม
นั่นเลย
ซึ่งรัฐมนตรีดูแลอยู่ ที่
ทำงานอยู่ข้างๆนี้
ครับ พอก็เสร็จตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ไปแข่งเขาไปแข่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่นี่ถ้าใช้โควต้านี้ปุ๊บเนี่ยปกติไทยพุทธต้องไปแข่งทั้งประเทศ ท่านก็เลยว่าท่านบอกถ้าทางออกอย่างนั้นก็ดี
ก็จะดีอย่างนี้นะ
ครับผมเอา
รุ่นไหนไม่รู้ตัดออกหมด
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวจังหวัด ท่านก็นี้ของท่านหัวหน้าพรรค ขออนุญาตครับ และนี้ทางสมาพันธ์
ที่โรงเรียนโน่นโรงเรียนโน่น
ถอดแมสหน่อยหนึ่งได้
ตกลงสวยกว่าตัวจริง ที่เราดูตรงนู้นนะตัวจริง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับถอดแมสนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง